ครับเบิ่ง
ถอยหลายๆเลยจ้าถอยหลาย
ภาพบรรยากาศนะครับ ต่อคิวนะครับนี่พูน
ๆตอนนี้หนูอยู่คิวแรกเด้อคันบ่ถอยน่ะ
ระบบ เบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับโอ้คึกคักนะครับ
ได้ละไปคิวแรกวันนี้คือมาอยู่คิวไว้วันนี้
พี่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 ต้องอยุไทย
ว่ากันเสียเลยวันนี้
นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ
จำเพิ่นได้เพิ่นจำผู้ต่อบ่ได้
เออ ได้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 จำได้ เบิ่งบรรยากาศนะครับต้อง ต้องจำแถวให้ได้ด้วยครับพี่น้อง
บางหันคนกวาดกันเข้าไปข้างในหมดเนาะ
นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผู้ใดผู้ใดสิมานะครับ
ถอยอีกจ้าถอยอีก
ครับ เบิ่งว่าสิเอ่อระบบระบบการจัดการ เออครับ เบิ่งระบบการจัดการนะครับสิซ้ำใดนะครับอ่า ครับ ครับ พี่แม่นทุกทุกทุกผมเออก็เลยก็พี่พี่เขาเลย อ่าอ่าครับ จำได้จำได้
ขยับเร็วขยับเร็วไปไป
อ่า
ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้ว